มาดูปฏิทินการเมืองไทยนะครับ นับว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้อยู่ในช่วงร้อนระอุเลยทีเดียวครับ เหตุเพราะว่ามีคดีที่เกี่ยวเนื่องกับการเมือง และคีย์แมนทางการเมืองที่รอตัดสินอยู่ครับ คดีแรกเนี่ยนะครับเป็นกรณีที่อัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายก ในข้อหาผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งวันที่ 18 มิถุนายนนี้ ก็จะมีนัดส่งฟ้อง โดยนายทักษิณนะครับได้เอ่ยปากบอกนะครับว่าจะเดินทางไปด้วยตนเอง เพราะเชื่อมั่นว่าเป็นคดีที่ไม่มีอะไรและเป็นการใส่ร้ายยัดข้อกล่าวหา ขณะเดียวกันนะครับนายทักษิณได้เดินสายไปร่วมอวยพรวันเกิดนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรีนะครับก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็ยังมีการบอกอีกนะครับว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปจะกวาดสส เอาคืนกลับมาให้หมดด้วย คดีที่2นั้นคือการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือว่าพรปเนี่ยว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศ 2561 ใน 4 มาตราก็คือมาตรา 36 มาตรา 40 และมาตรา 41 และมาตรา 42 นั้น ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญพศ 2560 มาตรา 107 หรือไม่ คดีที่3นี่คือการนัดพิจารณาคำร้องยุบพรรคก้าวไกลนะครับข้อหามีพฤติการล้มล้างการปกครองและเข้าข่ายลักษณะการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือไม่ครับคดีที่ 4 คือนัดพิจารณาคดีที่ 40 สวยื่นถอดนายเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งนายกด้วยเหตุแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งที่บุคคลนี้นะครับขาดคุณสมบัติดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีครับทั้ง 4 คดีนี้มีผลทำให้เกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองแบบโดมิโนเลยแล้วก็เชื่อมโยงถึงการชิงอำนาจทางการเมืองที่อาจส่งผลถึงการเปลี่ยนขั้วให้คนบ้านป่านั้นและเครือข่ายยืนผงาดให้สปอตไลท์ฉายแสงอีกต่อไปได้ครับ โดย 3 คดีจาก 4 คดีที่รอชี้ชะตาวันเดียวกันก็คือ 18 มิถุนายนนี้มีคนของขั้วอนุรักษ์นิยมหรือว่าขั้วอำนาจเก่านี่นะครับเดินเกมกับคดีตัดสินพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 107 และคดียื่นยุบพรรคก้าวไกลที่มีนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรทนายความอิสระเป็นผู้ยื่นเรื่องตามโปรไฟล์ระบุว่าเป็นทนายความของพระพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐด้วย ส่วนคดีถอดถอนนายกเศรษฐาที่มีก๊วน 40 สวนำโดยพลเอกอัคนิตหมื่นสวัสดิ์พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์มหัดนพ เดชวิทักษ์สมชายแสวงการเป็นผู้ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยก๊วน 40 สวนั้นหน้าตาล้วนบอกยี่ห้อว่ามาจากขั้วอำนาจเก่าเพราะมีกระบวนการรับตำแหน่งจากการแต่งตั้งโดยคสช.ด้วยกันทั้งสิ้น เมื่อขั้วอำนาจเก่าเดินเกมทำให้เชื่อได้ว่าหวังผลชนะกินรวบในเกมการเมืองครั้งนี้ ขณะที่เกมยุบพรรคก้าวไกลที่เป็นผลสืบเนื่องจากความพยายามแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นี่นะครับในนาทีนี้นายธวัชชัยตุลาธนหัวหน้าพรรคยังมั่นใจว่ามีจังหวะยื้อเวลาเพื่อความอยู่รอดอยู่ครับ แต่เมื่อเกมชิงอำนาจที่ดูเดือดพรรคก้าวไกลอาจต้องสังเวยในเกมเพื่อหวังให้บางพรรคได้แต้มจากการเก็บตกสสก้าวไกลที่ย้ายหลังถูกยุบพรรคครับโดยประเมินว่าอาจมีสสก้าวไกลที่ไม่หวังอยู่ยาวในเส้นการเมืองเดินทางนะครับเข้าบ้านป่าเพื่อแสดงเจตนาบ้างแล้วครับ ดังนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับน่าจะร้อนระอุด้วยไฟของการเมืองของคนการเมืองเพื่อชิงคืนอำนาจทางการเมืองโดยไม่สนใจประชาชนนะครับที่ กำลังนั่งมองดูอยู่ด้วยความสิ้นหวังครับ
V9 News ข่าวจริงชัดเจน